สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 10 20 23 34 40 50 52 61 62 78 86 และ 90 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 23 78 และ 86 ค่ะ เน้นเลข 2 ในแนวนี้นะคะ วันนี้แนวทางฮานอย ที่มีเลข 2 ก็จะมี 20 23 52 และ 62 ค่ะ เลข 0 ของเราก็มาหลายเลขเลยนะคะ วันนี้ มี 10 20 40 50 และ 90 ค่ะ เน้นเลข 2 เลข 0 แนวนี้นะคะ แนวทางฮานอยวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ